พูดสิ
อันนี้ฝักบัวเก่านะคะ เปิดเต็มที่ที่สุดแล้วได้แค่นี้ค่ะ แล้วเราจะลองมาเปลี่ยนกันนะคะ เปลี่ยนง่ายมากเลยค่ะ น้ำไม่ต้องปิดนะคะ จะได้รู้นะคะว่า before กับ after เป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเปลี่ยนง่ายแค่ไหนนะคะ โอ้ยเปียก แรงไปไหนคะเนี่ย ว้ายเปียก
เฮ้ย
แม่ลองไอ้นี่ขึ้นไปสูงๆว่ามันสูงแค่ไหนนะคะ
โอ้โห
ลองเปรียบเทียบดูระหว่าง
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นน้ำหรอ
ไม่เห็นข้างบนเลยไม่เห็นฝักบัว
น้ำแรงไปไหนคะเนี่ย เราจะบอกว่าน้ำจะนุ่มมากเลยนะคะ ชุบนี่นะคะ โมเลกุลนุ่มมากเลยนะคะ เหมือนน้ำแร่เลยนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ก้อนหินจากเกาหลีนะคะ ดูเลยค่ะ
อืม
อาบน้ำไม่อยากเลิกเลยค่ะ นุ่มมาก ดูดิคะ น้ำแรงกว่ากันเห็นๆเลยนะคะ ดูเลยค่ะ